เอ๊ะ ยังไงกัน บังแจ็คมาอีก บอกมีคลิปเสียงแตงโม ล่าสุดไม่อยากอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้พิธีกรดีเจดัง อั๋นภูวนาทพูดในรายการข่าวจบคนไม่จบ โดยบอกว่าได้เห็นบางคลิปด้วยตาตัวเอง คลิปนั้นมีการถ่ายไว้ 3 ทุ่มกว่าๆ ทั้งที่จริงแล้วตอนนั้นแตงโมควรอยู่ที่บนเรือ แต่ในคลิปนั้นแตงโมกลับอยู่ที่โรงแรม กับใครก็ไม่รู้ ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะ คลิปนั้นมีคนถ่ายแตงโมด้วยมือถือของแตงโมเอง แล้วคลิปนี้มันระบุเวลาด้วยว่าลบไปในคืนนั้น แต่ทั้งหมดนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ก่อนว่าวันเวลาของการถ่ายคลิปนั้นจริงหรือไม่ ถ้าจริงมันคงจะเปลี่ยนคดีไปได้เยอะ และเป็นหลักฐานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน อั๋นภูวนาทยังบอกอีกว่าช่วงนี้ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ จนกว่าคลิปนี้จะได้รับการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริง มันจึงจะทำให้เรื่องนี้เคลื่อนที่ ล่าสุดค่ะ บังแจ็คได้บอกในรายการทุบโต๊ะข่าว โดยบอกว่ามีคลิปบางส่วนที่ไม่ได้อยู่บนเรือ แต่คลิปนั้นบางอย่างชี้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับแตงโม โดยแตงโมได้พูดคล้ายๆว่า กูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ก็อยากกลับแล้ว เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้จะจริงเท็จแค่ไหนก็คงต้องรอการพิสูจน์กันอีกทีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ